สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์คะแนนของ t-score นะครับ ของวิชาสอบ TGAT TPAT สองถึงห้า ปีล่าสุดกันนะฮะที่ประกาศมาเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะปรากฏว่าถ้าเราจะเห็นนะครับเขามีการประกาศบอกว่ามีสูตรคำนวณสำหรับ t-score นะฮะสำหรับปีนี้เนี่ยก็คือใช้ แปดจุดหกเก้าศูนย์สามหนึ่ง นะซึ่งเปลี่ยนไปจากปีเดิมของปี สองห้าหกหก นะฮะซึ่งใช้ เจ็ดจุดแปดเจ็ดสี่หนึ่งสอง ในการคำนวณค่า t-score นะแล้วถ้าอยากรู้ว่ามันต่างกันอย่างไรนะฮะเรามาดูกัน อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่า t-score เนี่ยมันก็คือเป็นการคำนวณโดยมันแปลงค่ามาจาก z-score นั่นเอง ซึ่งในทางสถิติเรารู้อยู่แล้วว่านะการกระจายของข้อมูลเนี่ยถ้าให้การกระจายเป็นแบบปกตินะฮะจะมีค่า z-score บวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ายิ่งถ้าบวกสองนี่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คืออยู่ในระดับที่เปอร์เซ็นต์ไทที่ เก้าสิบแปด แล้วนะก็ถือว่าจริงๆก็เก่งมากแล้วนะฮะแต่ว่าตอนถ้าปรับมาเป็น t-score เนี่ยนะฮะถ้าอยู่ที่บวกหนึ่งเนี่ยก็คือ t-score ได้อยู่ที่ หกสิบ นั่นเอง แต่ถ้าเป็นบวกสองก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบ บวกสามก็คืออยู่ที่ แปดสิบ บวกสี่ก็คืออยู่ที่เก้าสิบนะฮะบวกบวกห้าก็คืออยู่ที่ร้อยนั่นเอง ทีนี้มันเกิดเหตุที่บอกว่า t-score ที่เราใช้อยู่นะฮะตรงนี้เนี่ยพอเราปรับมาเป็น t-score ปุ๊บจะมีค่าที่เกินนะก็คือมากกว่าร้อยหรือน้อยกว่าศูนย์นะฮะทางทปอก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ค่าของ t-score ที่เราใช้อยู่ในช่วงอยู่ในศูนย์ถึงร้อยนั่นเอง แสดงว่าจะมีบางวิชาที่มีค่า z-score น้อยกว่าลบห้าหรือมากกว่าบวกห้านั่นเองนะฮะลองมาดูกันนะฮะนะถ้าดูจากตรงนี้นะรายงานสถิติพื้นฐานของปีปัจจุบันเนี่ยสังเกตนะครับสิ่งที่ในช่องสีชมพูนะฮะเป็นคะแนนต่ำสุดของแต่ละวิชา ผมไลท์ตรงที่ TPAT TPAT ห้านะฮะ TPAT ห้าสังเกตดูดีๆคือคะแนนต่ำสุดเนี่ยค่า z-score อยู่ที่ลบ ห้าจุดเจ็ด โอ้แสดงว่านี่คือบอกว่าน้อยมากๆนะฮะค่า z-score นี่ก็แสดงว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ลบห้าเท่าของ standard deviation นะฮะหรือค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองบอกว่าต่ำกว่าอีกนะต่ำกว่าอยู่ในระดับที่ก็คือต่ำกว่าลบห้านั่นเองนะฮะตรงนี้คือได้ลบ ห้าจุดเจ็ดห้า ซึ่งถ้าแปลงออกมาเป็น t-score แล้วเนี่ยมันจะได้เท่ากับลบ เจ็ดจุดห้า นะฮะในขณะที่มาดูที่ช่องสีเขียวซึ่งเป็น คะแนนสูงสุดนะฮะคะแนนสูงสุดเนี่ยของปีนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ TPAT สาม ปีที่แล้วอยู่ที่ PAT สองจุดสอง นะฮะแต่ว่าตอนนี้ปีนี้ อยู่ที่ TPAT สาม ซึ่งค่า Z-score อยู่ที่ สี่จุดเก้า นะฮะจริงๆถ้าบอกปรับออกมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงร้อยนะฮะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แต่ อย่างที่บอกมันเนื่องจากว่ามันมีค่า t-score ที่ต่ำสุดที่ ถ้าปรับออกมาคือน้อยกว่าศูนย์นั่นเองก็คือได้ลบจุดเจ็ดเอ่อลบเจ็ดนะฮะเอ่อตรงนี้เขาเลยเอาตรงที่ เป็นเกณฑ์นะฮะปรับค่า TPAT ห้า ค่าต่ำสุดออกมาให้ จากลบเจ็ดกลายเป็นศูนย์วิธีในการคำนวณนะฮะวิธีในการคำนวณก็คือใช้วิธีนี้ โดยที่ถ้าสูตรเดิมก็คือลบ เจ็ดจุดห้าสามห้าสามห้าศูนย์นะฮะ บวกด้วยห้าสิบบวกด้วยสิบนะฮะสิบก็คือเป็นตัวปรับเดิมนะฮะแล้วก็ค่า z-score คือลบ ห้าจุดเจ็ดห้าสามห้าสามห้า ทีนี้เราปรับไอ้ตรงที่ลบ เจ็ดจุดห้าสามห้าสามห้าศูนย์เนี่ยให้เป็นศูนย์ นะฮะแล้วคำนวณโดยค่า a ใหม่ค่า a ใหม่นี่ก็คือจะเป็นค่าที่ว่าเป็นตัวปรับนั่นเองซึ่งออกมาได้เท่ากับ แปดจุดหกเก้าศูนย์สามหนึ่ง ตามที่ การประกาศผลที่ทปอประกาศมาไว้ว่าจะใช้คำนวณในปีนี้นะฮะ อ่ะทีนี้ถ้าถามว่าแล้ว แปดจุดหกเก้าศูนย์สามหนึ่ง เนี่ยจะกระทบอย่างไรบ้าง ถ้าดูผมลองใส่คะแนนส่วนบุคคลนะฮะดูถ้ากรณีถ้าอยู่ที่คะแนนสอบถ้า TGAT อยู่ที่เจ็ดสิบตรงนี้นะฮะถ้าปรับออกมาถ้าสังเกตดู T-score ที่หกสิบหกกับที่ เอ่อหกสิบหกกับหกสิบสี่นะฮะก็ยังต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะถือว่าดีกว่าปีที่แล้ว เทียบแล้วปีนี้ค่า t-score มัน ความคลาดเคลื่อนจากที่สูตรเดิมเนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างจะ มี เรียกว่า เขาเรียกว่า คะแนนของมันประเภทถ้าตอนก่อนปรับกับหลังปรับเนี่ยต่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะฮะนะก็ถือว่าปีนี้ก็ยังถือว่าใกล้เคียงต่างกันอยู่หนึ่ง สองนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนเวลาในการเช็คตัวเปรียบเทียบเนี่ยเราต้องใช้ค่า t-score เดิมของมันนะแล้วการแปลงความหมายของมันคือไงนะฮะอย่าลืมนะฮะ ก็อย่างที่บอกถ้าหกสิบเนี่ยก็คือ มาจากค่า z-score เดิมก็คือ z-score คือบวกหนึ่งนะดังนั้นเนี่ย ช่วงถ้าเจ็ดสิบขึ้นไปก็คือ z-score บวกสองเนี่ยก็คือถือว่าจริงๆแล้วคือถือว่าดีเลิศมากเพราะว่าเอ่อเป็นเปอร์เซนไทล์ที่เก้าสิบแปดนั่นเอง ถัดรองลงมาคือถ้าหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบก็ถือว่าดีมากอยู่แล้วนะฮะ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าก็คือถือว่าดีนะฮะ เอ่อคือปานกลางตรงนี้ก็คือตรงค่าเฉลี่ยบริเวณของค่าเฉลี่ยนั่นเองนะฮะ ดังนั้นเนี่ยตอนเวลาที่จะไปสมัครอะไรนะฮะตรงนี้เราลองดูค่า t-score เป็นหลักนะฮะก็จะมีหลายมหาลัยที่ใช้ t-score ในปีนี้ด้วยทีนี้ทีนี้ มาดูกันนะฮะลองเปรียบเทียบของ TGAT นะฮะปีสองห้าหกหกกับสองห้าหกเจ็ดกันนะฮะสองห้าหกหกเนี่ยใช้เป็นสีม่วงสองห้าหกเจ็ดใช้เป็นสีเขียว นะฮะถ้าดูปีนี้คะแนนเพิ่มขึ้นมา นิดนึงเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ว่าถ้าถามว่ามีนัยสำคัญไหมถ้าเอาไป เอ่อ ไปดูตามสัดส่วนที่ใช้ในเรื่องของคะแนนสอบก็อาจจะต่างกันไม่เยอะนะฮะ ตรงนี้อาจจะต่างกันแค่หนึ่งหรือสองคะแนน เพราะฉะนั้นใช้ คณะที่ใช้ TGAT นะฮะ นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับของคะแนนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ อาจจะต้องบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งหรือสองคะแนนนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ มาดู TPAT สองกัน แต่ TPAT สองเนี่ย ค่อนข้างจะ ต่างกันอยู่เยอะเหมือนอยู่เหมือนกันฮะ ก็คือ สี่ถึงห้า คะแนนนะฮะ แล้วก็ถ้าดูตรงนี้ก็คือจะมีค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย แคบกว่า ก็แสดงว่าข้อสอบปีนี้ นะฮะ ถามว่า ง่ายไหมง่ายกว่า ง่ายกว่าปี เอ๊ะ เดี๋ยวที่โทษทีนะฮะ ยาก ยากกว่าปีก่อนสีสีเขียวดิ สีเขียวนะฮะ เพราะฉะนั้นยากกว่าปีก่อน แล้วก็แต่ว่ามีคนที่ ข้อสอบปีนี้ก็นอกจากยากกว่าปีก่อน แล้วก็มีคนที่กระจาย ค่อนข้างเยอะนะฮะ ความเบี่ยงเบนของมันค่อนข้างเยอะกว่าเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะฮะ ดังนั้น TPAT สอง ก็คือศิลปกรรมศาสตร์เหรอ อืม ก็ ถ้าสมมติว่าคะแนนต่ำสุดปีที่แล้วเท่าไหร่นะฮะ ก็ลองปรับลดลงมานะฮะ ก็เราสามารถที่จะ ได้นะฮะ คือคะแนนต่ำสุดปีที่แล้วเท่าไหร่ลองเอ่อเราลองยื่นดูนะฮะ ถ้าต่ำกว่านั้น ต่ำกว่าของคะแนนต่ำสุดปีที่แล้วสักสองคะแนนก็ยังถือว่ายังมีโอกาสได้นะฮะ มองในเรื่องของสัดส่วนนะฮะ ตรงนี้ มาดู TPAT สาม โอ้ TPAT สาม เนี่ยสำหรับปีนี้ค่อนข้างจะ น่ากังวลอยู่นะฮะ เพราะว่าต่างกันอยู่เยอะนะฮะ สามสิบหก นะฮะ กับปีที่แล้ว สี่สิบห้า สามสิบหก กับ สี่สิบห้า เนี่ยต่างกันอยู่ เก้า ถึง สิบ ถ้า ต้องดูตอนนี้ต้องดูสัดส่วนของแต่ละคณะว่าเขาใช้สัดส่วนของคะแนน TPAT สาม ประมาณเท่าไหร่ ก็ลองคูณไป ถ้าสมมติว่าถ้าใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบ คูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ ห้า คะแนน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วคะแนนต่ำสุดปีที่แล้ว เช่น ใช้เท่าไหร่ใช้ หกสิบ เราอาจจะบอกว่าหย่อนลงมาอยู่ที่ หกสิบหก ก็ได้นะฮะ ลองยื่นดูแบบนั้นนะฮะ เพราะว่าปีนี้ คะแนนสอบ นะครับ นอกจากต่ำแล้วนะครับ ดูส่วนของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ ต่ำกว่าด้วยไหม ต่ำกว่าด้วย ต่ำกว่าด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครคะแนนต่ำ ก็ต่ำกว่าปีที่แล้วนะฮะ ถ้าลองเช็คดูต่ำกว่าปีที่แล้วในการลองยื่น ก็ลองปรับเอาคะแนนต่ำสุดของปีที่แล้วของแต่ละคณะลดลงมาสัก ห้า คะแนน ผมคิดว่าน่าจะเป็นคะแนนที่เหมาะสมในการยื่นดูด้วยเช่นกันนะฮะ เช่นกันกับของ TPAT สี่ TPAT สี่ คือของสถาปัตย์ อืมต่างกันอยู่ตั้ง สิบเอ็ด คะแนน เช่นเดียวกับของ TPAT สาม นะฮะนะเพราะฉะนั้นถ้าหลักการในการคำนวณคะแนนก็คือเพราะฉะนั้นต้องดูสัดส่วนของคะแนนว่าเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็ แล้วก็ลองยื่นดูนะฮะเพราะถือว่าบอกได้เลยว่าคะแนนต่ำสุดของปีนี้น่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วนั่นเองนะฮะ แต่ของ TPAT ห้า TPAT ห้า ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะฮะอันนี้อาจจะ แทบไม่แตกต่างกันนะฮะหกสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบแทบไม่แตกต่างกันเลยถ้าต่างกันก็คือต่างประมาณหนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะถ้าดูตามสัดส่วนที่จะต้องยื่นนะฮะนะฮะ พอมองออกนะครับทีนี้ถ้ามาดูของปีนี้ ปีนี้ TGAT TPAT สองถึงห้า ของปี สองห้าหกเจ็ด ถ้าสังเกตดีๆนะครับ คะแนนต่ำสุดอยู่ที่ TPAT ของ TPAT สาม หมายถึงว่าคะแนนต่ำสุดของทุกวิชานะก็แสดงว่า ปีนี้เอ่อ ก็ยากกว่านะฮะนะเพราะในขณะ TPAT ห้า TPAT ห้า ก็คือของทางด้าน วิชาชีพครูนะฮะตรงนี้นะฮะ ก็จะสูงนะครับ อืม ก็นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ TPAT ห้า เนี่ยมี ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเออไม่ใช่ค่าต่ำสุดมันก็เลยแบบเลยกรอบของ C score ที่ห้าหรือว่า T score ของมันเนี่ยมันต่ำกว่าศูนย์นั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้ามองในปีหน้านะถ้า TPAT ห้า ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็มันให้มันใกล้เคียงกันหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นค่าถ้าค่าเฉลี่ยของแต่ละวิชาใกล้เคียงกันหน่อยเนี่ยน่าจะทำให้ ก็ ตัวคูณในการหาคำนวณหา t-score ก็น่าจะใกล้เคียงสิบมากยิ่งขึ้นนะนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการประเมินแล้วก็วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับนะครับก็ มีอะไรก็ สอบถามมาได้นะครับส่วนมหาวิทยาลัยที่ใช้ก็คือใช้ t-score เนี่ยตอนนี้คือที่รู้ก็คือมีเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็ ลาดกระบังนะครับที่อื่นก็น่าจะมีบ้างนะครับจะพยายามอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ